สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเฟซก็อยากมาแนะนำนะคะ ตัวสกินแคร์ที่เฟซใช้อยู่เป็นประจำตัวนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับสาวคนไหนนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถมาร์คทิ้งไว้แล้วก็เข้านอนได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างออกเลยทีเดียว กระปุกนี้เลยนะคะ เขาสามารถทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นภายในชั่วข้ามคืนเลยเรียกได้ว่าใครต้องลองนะคะ ต้องหลงรักกันทุกคนเลยใครได้ลองตัวนี้นะคะ กระปุกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Infinity Intensive Overnight Mask นะคะ หรือว่า Aliz Paulin นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่านะคะ การันตีได้เลยเพราะเขาได้รับรางวัลนะคะ จาก เจ็ดร้อย แบรนด์นะคะ เขาเป็น The Winner เลยนะคะ นี่เลยดูใกล้ๆกันเลยนะคะ กระปุกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเห็นแบรนด์นี้อยู่ในห้างเดอะมอลล์เอ็มโพเรียมนะคะ มาบ้างแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งได้รับรางวัลการันตีมาหมาดๆเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าเป็น The Winner จากการโหวตแบบไม่เห็นแบรนด์ก็คือเขาปิดแบรนด์ไว้ใช่ไหมคะ แล้วค่อยคณะกรรมการเนี่ยทดลองใช้นะคะ จากแบรนด์ชั้นนำถึง เจ็ดร้อย แบรนด์ด้วยกันนะคะ แบรนด์นี้ของเรานะคะ Aliz Paulin นะคะ เรียกได้ว่าเป็น Infinity Intensive Overnight Mask และได้ที่ หนึ่ง มาครองเลย เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะคะ จาก เจ็ดร้อย แบรนด์นะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถนะคะ ติดต่อได้หลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Line นะคะ search ไปเลย Aliz Paulin นะคะ หรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่า Instagram ของ Aliz Paulin นะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ